All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่ม ช่วง Special Bonus Track นะครับจากรายการคู่ท่องเที่ยวยาวมาถึงรายการเจ้าสัวพาอิ่มนำเสนอเมนูซูชิร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าตรงตามตำราของคำว่าเจ้าสัวคือขยันและอดทน ดังเช่นสโลแกนของ All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ พลังขับเคลื่อนตามใจปรารถนา ร้านนี้นะครับเป็นวัยรุ่นร่วมกันช่วยกันสร้างร้านนี้ขึ้นมา ภายในระยะเวลาไม่เท่าไหร่สามารถขยับขยายสาขาได้ถึง หกสิบเก้า สาขา แล้วก็เป็นที่ชื่นอกชื่นใจ ชื่นชอบของคนชอบสายซูชิ เบิร์นซูชิคาราสึ ซูชิเบิร์นไฟเนี่ยนะครับกรรมวิธีนั้นเป็นอย่างไรบ้าง รวมไปถึงวัตถุดิบเขาบอกว่าเกรดพรีเมียมคำว่าซูชินั้นเบาๆ เริ่มต้นตั้งแต่ สิบ บาท สิบเอ็ด บาท ถึง ห้าสิบเก้า บาท แต่คุณภาพของวัตถุดิบนั้นเกรดพรีเมียม กล้ากล้ากล้าไม่ต้องร้องกากาเดี๋ยวไปรับชมในช่วงหน้าครับผม ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง หลังจากที่ได้ชมรายการคู่ท่องเที่ยวไปแล้ว ก็มาพบกันใน bonus track ในรายการเจ้าสัวพาอิ่ม ผมมาที่นี่เพราะว่าที่นี่คือเส้นทางของคนที่จะร่ำรวย คือเส้นทางเจ้าสัว เจ้าของร้านเนี่ย คนนี้เลยฮะหนุ่มไฟแรงแซงทางโค้ง ก่อนจะมาเป็นคาราสึซูชิ เริ่มต้นจากร้านซูชิในตลาดนัดคำละสิบบาทคำละสิบบาทท่านผู้ชมครับผมลองดูแล้วแตกต่างกับที่อื่นแน่นอน เดี๋ยวจะให้ลองในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องคำละสิบบาทของคาราสึซูชิกับที่อื่นเนี่ยมันต่างกันอย่างไร วัตถุดิบนี่ก็คือพวกเกรดพรีเมียมเลย เริ่มต้นด้วย
เป็นเนื้อลิปอายครับ จะเป็นไทยวากิว
นี่ครับ
อันนี้เป็นสันคอหมูครับผม
สันคอหมูเป็นซูชิสันคอหมูคำละสิบบาท
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เป็น
ฟัวกราครับ
ฟัวกราอันนี้คำเท่าไหร่
อันนี้คำละห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท ต่อไปนี่ครับ
เป็นปลาสบะครับ เป็นเป็นสบะดอง
แตกต่างกับซาบะอื่นอย่างไร
จะมีรสชาติความความเค็มมากกว่า
จานนี้ครับ
เอ็งกะวะครับ เอ็งกะวะ เอ็งกะวะเป็นขี้ปลาตาเดียวครับผม
ส่วนข้างหน้านี่เป็นปลาแซลมอน เกรดพรีเมียม ทางร้านคาราสึซูชิเนี่ยซอสที่ราดเนี่ยคุณทำเองเลยเหรอประเภทไหนที่ทำเอง
ทำเองครับ ก็จะมีเป็นเทริกิครับใช่ครับเป็นซอสเทริกิตัวนี้ spicy
spicy
spicy ก็เป็นของเราเอง
สีขาวด้านหน้านี่คือ
อันนี้จะเป็นเป็นมายองเนสครับ
มายองเนส มาที่ร้านคาราสึซูชินั้นก็ยังมีหลากหลายเมนูนะอร่อยนั้นการันตีได้เพราะว่ามีถึงหกสิบเก้าสาขานี่ภายในระยะเวลา
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีหกสิบขายไปคำหนึ่งครับคำถามหนึ่งคาราสึนี่แปลว่าอะไร
แปลว่าอีกาครับช่วงสมัยเด็กๆเนี่ยครับแบบเราดูพวกการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นชื่อเรื่องเรียกเขาว่าอีกา
เอามาเป็นชื่อร้าน เริ่มต้นสาธิตเมนูเป็นเมนูข้าวปั้นแล้วกันนะแซลมอนวิธีการแรกก่อนแล้วกันครับเริ่มต้นครับ
ตัดตรงส่วนหัวนี่ออกไปก่อน ก็จะ แบ่งเป็นครึ่งตัวนะ
แล้วหัวทางร้านจะทำอะไรครับ
ก็จะมีต้มซีอิ๊วครับ
หลังจากที่เราชมวิธีการสาธิตในการแล่ปลาแซลมอนแล้วตอนนี้เรามาดูซิว่าคาราสึซูชิเบิร์นไฟเนี่ยสาธิตในการทำซูชิแต่ละคำต้องเตรียมข้าวด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะคำหนึ่งเนี่ยหนักกี่กรัมยังไงครับ
อยู่ที่ประมาณสิบห้ากรัมครับ
สิบห้ากรัมโอ
ใช่ครับ ใช่ทำเป็นไส้
้ สิบห้ากรัมนะท่านผู้ชมครับให้ดูเลยครับโป๊ะพอดีเป๊ะสิบห้ากรัมห่อเลยครับ ให้น้องโก้งเขาทำเสร็จแล้วแล้วค่อย burn นะครับช่วงหน้านะครับกับอีกหลากหลายเมนูนะครับของคาราสึซูชิซูชิเบิร์นไฟ ปลาไหล ข้าวปลาไหลคำละสามสิบเก้าบาท ปลาไหลมันค่อนข้างที่จะนิ่ม
ใช่
เลยต้องห่อด้วยสาหร่ายคือให้มันคงตัวอยู่
ครับผม
เมนูสาธิตจากร้านคาราสึซูชิเบิร์นไฟพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพักสักครู่ครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง มาพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องต้นช่วงเจ้าสัวอิ่มตาแฟนของน้องเปรี้ยวนะครับกับน้องโก้เสริมนะครับเมนูสาธิตซูชิเบิร์นไฟคาราสึถึงเตียงนะฮะโดยผ่านจอทีวีช่องห้านะดึกๆนี้ได้ได้ทานสักสี่ห้าคำนะช่วงนี้ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องนะครับคนข้างๆผมนี่คือเป็นผู้จัดการร้านเหนือนะเป็นหุ้นส่วนชีวิตนะของน้องโก้ มีเมนูอะไรบ้างที่ลูกค้ามักจะสั่งเป็นประจำตอนที่ขายอยู่ที่ตลาดนัดเนี่ยก่อนจะมาเริ่มต้นเป็นเป็นร้านอย่างเงี้ยวันละ หนึ่งพันสี่ร้อย คำ
ใช่ค่ะ
ทุกวัน
ตอนที่ขายเองตอนนั้นนะคะ ก็ปีกว่า เราต้องเช็คยอดว่าวันนี้เราเอามาเท่าไหร่แล้วเราอะได้ยอดเงินกลับไปตรงไหมเพราะว่าเราจ้างคนในการคิดเงิน แต่ถ้าทำเสิร์ฟก็คือว่าเปรี้ยวโก้ทำเอง แล้วเตรียมข้าวมาขึ้นหน้าใหม่ๆเลย
แล้วหลังจากนั้นมาอีกกี่นานถึงมาเปิดร้าน
ตอนช่วงโควิดอะค่ะ ตลาดหยุดมาหลังโควิดปุ๊บเนี่ยลูกค้ามาติดต่อซื้อแฟรนไชส์เยอะมาก พอเราออกเพจของอยุธยาก็มีลูกค้าจากจังหวัดอื่นๆอะก็มาซื้อเพิ่งจะมาเปิดร้านเนี้ยได้ประมาณเดือนเดียว
ครับ โอ้ผลตอบรับดีไหม
ดีมาก
ดีมากนอกเหนือจากเมนูสาธิตยังมีเมนูอะไรฮะข้างข้าวนี่เมนูอะไร
ชามนี้นะคะก็จะเป็นข้าวหน้าหมูเทริยากิ
แล้วข้างๆนี่ครับ
ข้าวหน้าเนื้อเบิร์นไฟไข่ออนเซ็น
แล้วข้าวนี้ครับ
ถ้วยนี้นะคะเป็นข้าวหน้าเนื้อ
ครับ
วากิวฟัวกา ค่ะ
คือเนื้อกับโฟการวมกันโอ้
คือบางทีลูกค้าอาจจะแบบว่าอยากทานสองอย่างเราก็เลยจัดมาคู่กันเลย
ส่วนนี้เป็นข้าว
ข้าวหน้าซาบะค่ะ
ข้าวหน้าพาบะ นี่ครับ
ใช่ซาชิมิค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์
ซาซิมิ
S แล้วก็จะมีเป็นข้าวหน้าแซลมอน burn เทริยากิ
นี่ก็
ค่ะ ฟัวกาปลาไหลเอ็นกวะแล้วก็มีเอ็นกวะ burn เทริยากิ
ข้างหน้านี้คำเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าบาท
ข้างหน้านี้ครับ
อ่าแซลมอนสลัดค่ะทาโกะไข่หวานอ่าสลัดปูอัดอันนี้ก็เป็นเค้กไข่หวานหอยเชลล์
อืม ครับ
สลัดเป๋าฮื้อค่ะยำสาหร่ายไข่กุ้งแดงไข่กุ้งส้ม
ครับ ครับ ครับ
หมึกดองวาซาบิแล้วก็สลัดทูน่าค่ะ
เท่าไหร่ครับนี้
สิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาท ที่นี่ยังมีมิโซซุปด้วยนะครับผมข้างหน้านี้ครับ
จานนี้จะเป็นแซลมอนถ้าแซลมอนสดก็สิบเจ็ดบาทจานนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อมีวากิวกับ
ครับ เนื้อ
ยู เอส ค่ะเป็นเนื้อ ยู เอส จะเป็นเนื้อส่วนท้องอะค่ะ
ส่วนราคาเท่าไหร่ครับเมนูนี้
ซาบะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทซาชิมิไซส์ S หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทข้าวหน้าหมูเก้าสิบเก้าบาทค่ะแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทชามนี้สองร้อยสี่สิบเก้าบาท
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมเชื่อว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยแฟนคลับอยากจะดูซิว่าอร่อยขนาดไหนเริ่มต้น
คำนี้สันคอเทริยากิ
สันคอ สิบบาทเนี่ย มันเกินราคาน้องเปรี้ยวว่าคำไหนที่น่าทานที่สุด
ลูกค้าสั่งเยอะก็จะหมึกดองวาซาบิ
หมึกดองแล้วแล้วดองต่อหมึกดอง
ใช่ ต่อจากหมึกดองก็จะเป็นยำสาหร่ายเป็นหอยเชลล์
ขออีกคำหนึ่งโฟกาได้ไหม อันนี้ห้าสิบเก้าบาท ต่อไปขอลองนี่ดีกว่า signature ของร้านเหรอ
จะมีมันแทรกมันก็จะนุ่มแล้วก็จะมีความหวานของเทริยากิ
เชิญชวนหน่อยครับ
ขอฝากคาราสึ ซูชิเบิร์นไฟด้วยนะคะ เป็นร้านนั่งทานร้านแรกของเราเลย พิกัดอยู่ที่ตลาดแกนอยุธยานะคะ ลูกค้าสามารถเปิด จี พี เอส ว่าตลาดแกนไนท์บาซ่าก็ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มนะคะ สามารถ walk in เข้ามาที่ร้านได้เลยค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ
อ่าละท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำเดี๋ยวเสิร์ฟผู้ชมทางบ้านนะ รายการก็ เดินทาง มาถึงท้ายช่วงของรายการแล้วนะต้องบอกว่าคาราสึ ซูชิเบิร์นไฟครับสุดยอดคุณภาพเกรดพรีเมียม ราคาเบาๆกระเป๋าและโดนใจรายการก็เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการนะครับติดตามรับชมกันใหม่ได้นะในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะครับถ้าดูทางรายการแล้วชอบกด subscribe นะครับผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งท่านจะพบกับสาระของเรื่องบันเทิงในการท่องเที่ยวแล้วก็ร้านอาหารความอร่อยเมนูแปลกๆใหม่ๆพร้อมกับ พิกัดที่ตั้งนะครับว่าอยู่ที่ไหนสวัสดีครับผมน้องเปรี้ยวและทีมงานนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ